สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map สร้างฐานป้องกันอะไรสักอย่างหนึ่งจากซอมบี้นั่นแหละอะไรสักอย่างหนึ่งแหละเราไปดูก่อนมันคืออะไรเนี่ยเราต้องป้องกันไอ้ตัวนี้ มันคือเหมือนจะเป็นหัวใจหรือเปล่า เราต้องป้องกันหัวใจเราจากซอมบี้ เข้าเกมมาเขาให้เราไปที่ shop เลย อ่ะไปที่ shop ปึ๊บ crossbow เขาให้เราซื้อ crossbow ซื้อเสร็จกลับไปที่ฐาน โอเค เหมือนเขาจะสอนเราเล่น วางข้างบนกล่อง อ่ะ โอ้ กดสู้ ตอนนี้เป็น wave ที่หนึ่ง แล้วอะไรอะ punch เราสามารถไปต่อยมันได้ เราต่อยซอมบี้ได้ด้วยทุกคน นี่อ่ะ wave ที่หนึ่ง easy เกิน อ้าว จบแล้วเหรอ ไหนอะ อันนี้คือ wooden case เหมือนเป็นกล่องอาวุธ อ่ะ ดูซิจะได้อะไร โอ้ ได้มีดมา มีด มีดมันแรงกว่าเหรอ อ้าว แล้วปิดยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ อันนี้เคม อู้ crossbow สามอันทุกคน โอ้ เรามี crossbow สามอันไม่ต้องทำอะไรเลย ธนูมันยิงให้เราเอง แต่เราสามารถช่วยฐานเราได้ด้วยการฟัน เราไม่ต้องคลิกดิ มัน มันคลิกเอง auto เนี่ย แค่ไปใกล้ๆมันก็ฟันให้แล้ว นี่ไง แล้วมีดวงจันทร์อะไรมาด้วยทุกคนเนี่ย ด้านซ้าย มันคืออะไรอ่ะ น่าเป็นของอีเวนต์นะ น่าจากประสบการณ์แต่ละ map ดูซิเราจะไปถึง wave ที่เท่าไหร่ มีทั้งหมดสี่ crossbow อ้าว crossbow เราหายอันหนึ่งอะทุกคน crossbow ตรงกลางหายไปไหน จริงๆเรามี crossbow ตรงกลางอันหนึ่งนะ แต่หายไปแล้วอะ น่าเสร็จเจ้าซอมบี้ไปหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้อะไรอะทำไมเรืองแสงด้วย เฮ้ย wave นี้ซอมบี้หัวเป็นกรวย มีกรวยอยู่บนหัว รู้สึกเหมือนจะอึดขึ้น ไม่ได้ละเฮ้ย ถึง ถึงหัวใจเราแล้ว อ๋อ ข้างล่างมีหลอดหัวใจอยู่ เรียบร้อย เราได้เงินมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญเหรอ ดูซิเราซื้ออะไรได้ อืม เฮ้ย ซื้อ spike ได้ มี stone spike กับ spike ธรรมดา แต่ damage มันจะเท่ากันไหมอะ เอา spike ธรรมดามาวางดีกว่า ได้สองอันเลย เอ่อ กลับบ้าน แล้วเราซื้อมาแล้วอยู่ตรงไหนอะ สร้าง โอเค สร้าง spike ธรรมดา วาง จริงๆเราควรวางตรงนี้นะ แต่ว่าวางข้างหน้าดีกว่า นี่ วางตรงนี้เลย ช่องกลาง โอเค เริ่มได้ ลองดูซิความแรงของสไปค์ โอ้ความแรงสามสิบเลยเหรอ สามสิบหน่วยแรงมากทุกคน โอ้แต่มันมีตัวที่ไม่เดินมาโดนจริงเราควรวางข้างหน้าฐานนะเนี่ยวางตรงเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยแก้หลังจบตานี้ แล้วปล่อยมันตีไปก่อนได้ไหมเราไปขอไปดู shop กัน เก็บเงินซื้อกล่องต่อไปมีอะไรบ้างอ๋อนี่กดดูตรงนี้ได้ มีปืนกล มี ธนูวิอยากได้ปืนกลอะ กล่องเท่าไหร่นะเมื่อกี้สามร้อยไหม กล่องสามร้อยมีปืนกลทุกคน อ้าวกดผิดไปกด stop ซะงั้น โอเคไม่เป็นไรเรามาซื้อ ซื้อ spike เพิ่ม อ่ะวางข้างหน้าสักอันหนึ่ง ว่าเดี๋ยวซอมบี้มันต้องเดินมาตรงนี้อยู่แล้ว แล้วกดไฟทิ้งไว้ ฟาร์มเงินแล้วระหว่างนี้ไปดูบ้านเพื่อน โอ้อันนี้อะไรอ่ะ ทำไมฐานเพื่อนมันแน่นหนาขนาดนี้ มีเหมือนประตูเลเซอร์ ข้างหน้าเป็น จักรกลแล้วก็มีประตูเลเซอร์ด้วย นี่เข้าประตูเลเซอร์ไปติดปืน ทำไมบ้านเขาแน่นหนาจังอะเรา เล่นอีกสักกี่นานกว่าเท่าของเขา แล้วไหนกล่องดวงใจของเขา มองไม่เห็นเลยทุกคน น่าไปได้หลายเวฟนะอันนี้ ดูของคนนู้นสิ อันนี้แค่สปาวมาคือแบบซอมบี้ก็ตายแล้วอะ ปืนกลเต็มไปหมด มันวางซ้อนกันอย่างนี้ด้วยเลย อันนี้ถึงเวฟที่เก้าแล้วถึงไอ้ตัวหัวกลวยนี่อีกแล้ว ต้องพูดให้ชัดนะหัวกลวย ไอ้ตัวหัวกลวยนี่มันแข็งแกร่งมาก เอ้ยเราผ่านได้อยู่ โอเค เวฟสิบเอ็ด แต่ว่าน่าได้แค่เวฟสิบเอ็ดหรือเปล่าเพราะว่าไอ้สไปซ์เรามัน แตกไปแล้วเรียบร้อย ไม่อย่าอย่ามายุ่งกับหัวใจฉันโอ้หัวใจเราโดนกินทุกคน เรียบร้อย เราซื้อ ได้หรือยังสามร้อยแล้ว กล่องสามร้อยอ่ะซื้อเลยกล่องอาวุธสามร้อย แล้วปืนแบบเขามันเท่าไหร่อ่ะเนี่ยสองร้อยห้าสิบอุ๊ยก็ไม่แย่นะสองร้อยห้าสิบราคาไม่ได้แพงมากนะ จริงๆเราเล่นเก็บเงินสองร้อยห้าสิบแล้ววางแบบซ้อนๆซ้อนๆหลายอันแบบของเพื่อนก็ได้นะ กลับบ้าน โอ้โหกล่องเรา อีกสิบนาทีเปิดได้ รอยาวๆสิบนาที โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมปล่อยฟาร์มไว้เพื่อ รอกล่องเปิดได้ตอนนี้ก็กล่องเปิดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มีเงินทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย เหรียญแล้วทุกคนเดี๋ยวเราลองเปิดกล่องกันก่อน ดูซิได้อะไรขอรีเจน ปืนกลอ่ะอยากได้ปืนกลอุ๊ยได้เป็นค้อนมา ค้อนมันแรงหรือเปล่าเดี๋ยวลองลองดูดีกว่ารอจบเว็บนี้ ไหนลองดูค้อนสิค้อนแรงไหม ฟึบ ค้อน damage เท่าไหร่ มีดมัน damage ยี่สิบห้านะ อุ้ย ค้อน damage ร้อยยี่สิบ แต่มันไม่มีแบบตีอัตโนมัติอะ เราต้องกดตีเอง โอเค ถือว่า damage แรงอยู่ ดูซิว่าไอ้เงินพันเจ็ดของเรามันซื้ออะไรได้ ถ้าซื้อกล่องนี้ได้ระดับโกเลย มีปืนกล แต่ถ้าไปซื้อของสร้างฐานเหรอ มี metal spike อ่ะ แล้วก็ป้อมปืน เป็นสอง ป้อมปืนสองหัว จะได้สองอันเลยนะเนี่ย แต่ถ้าซื้อเป็นปืนยิงไฟอ่ะ ได้อันเดียว ลองซื้ออันนี้อันนึงดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเก็บตังค์อีก หกร้อยมาซื้อป้อมปืนไฟดีไหม น่าจะเก็บไม่นานนะ แป๊บเดียวละ อ่ะ อ๋อ เพิ่งเห็นมีคูณสองนี้ด้วยทุกคนนี่ โห เราก็นั่งเล่นตั้งนาน ไม่รู้มีคูณสองนี้ มี auto wave ด้วย เล่นมาตั้งนาน เพิ่งรู้ ไม่ดู ทำไมทุกคนไม่บอกผม อันนี้เกินพันห้า ซื้อปืนไฟ ปึ๊บ กดกลับบ้าน สร้างปืนไฟ โอ้ ปืนไฟ อยากจะร้องไห้ คือ มันแค่นี้เองเหรอ มันใกล้มากเลยอะ ปืนไฟอะ ลองลองวางดู คือมันมันใกล้เกินไปอะ หรือเราวางไว้ตรงกลางเดี๋ยวไหมปืนไฟ อ่ะลองดู ตอนนี้เปิดคูณสองด้วย แต่เราตีไม่คูณสองนะ ซอมบี้เดินคูณสอง แต่คือเราตีช้ามาก โอ้โห ซอมบี้เดินไวมาก เดี๋ยวเราประมาณ wave ที่สิบเราค่อยปิดคูณสอง ก็แต่อยากรู้อะไอ้นี้ไม่ทำอะไรอะไอ้ดวงจันทร์อะ เดี๋ยว รอจบอันนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า wave ยี่สิบห้าน่าจะถึงอยู่ไหม ถ้าไอ้บล็อกอันนี้ไม่แตกซะก่อนอะน่าจะถึงอยู่นะ อุ้ยมาเป็นแก๊งเลย จะผ่านไหมเนี่ย wave นี้ ปืนไฟ ปืนไฟ อุ้ยปืนไฟแรงทุกคน แรงมาก ปืนไฟ ผมว่าน่าชิลอยู่นะ wave ยี่ห้า แต่ปืนไฟมันเป็นหมู่ไหม หรือว่าทีละตัว อยากรู้ตรงนี้ก่อน โอ้ ทุกคน ปืนไฟแรงมาก ดูสิ ไม่ต้องทำอะไรเลย โอเค ถือว่า work อยู่ ปืนไฟ อ่ะ ปล่อยเลย อย่างนี้ปล่อยชิลเลยเนี่ย ดูเป็นไง ปล่อยชิลเลย ปืนไฟเก็บให้หมด คูณสองเลยอย่างนี้ อย่างนี้คูณสองเลย มา มา มาให้หมด ล้ม ล้มเป็นผักเป็นปลา ล้มระเนระนาด ชิวๆเลยอย่างนี้ นี่ วิ่งเข้ามาทำไม พวกซอมบี้ ล้ม ล้มไปซะ ไอ้ซอมบี้พวกนี้มันยังไม่ค่อยแข็งแกร่งนะ อุ๊ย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 แย่ละ แย่ละ ปืนไฟเราหายทุกคน ได้เวฟยี่สิบเอ็ด ไม่ โอ้โห อันนี้ไม่ทันละ ได้แค่เวฟยี่สิบเอ็ดอะ ได้เงินมาห้าร้อย อ๋อ นี่เหรอบล็อกใช่ไหม อ๋อ นี่มี stair จริงๆเราซื้อ stair มาให้มันกินเรื่อยๆก็ได้นะไอ้พวกซอมบี้อ่ะ มี laser door ด้วยประตูเลเซอร์ ลองซื้อสิประตูเลเซอร์ อ่ะซื้อหมดเลย แล้วทำไมเรามีปืนไฟสองอันนะ มาจากไหนอีกอันหนึ่งปืนไฟ โอ้ยอย่างงี้ก็แจ่มสิ มีปืนไฟสองอัน ปึ๊บ วางตรงนี้อันหนึ่ง วางข้างหลัง แล้วก็อันนี้เหมือนเขาจะบอกว่าเป็นของตกแต่งถูกไหม อ่ะ วางตรงนี้ ตอนแรกก็นึกว่ามันจะเป็นประตูพอเดินเข้ามาแล้วแบบซอมบี้จะช็อตหรือว่าแบบว่าจะโดน damage แต่ไม่ใช่นะ อ่ะ เริ่มเลยเรามีปืนไฟสองอัน แต่ว่าไม่ อย่าเพิ่ง เราต้องเอาบล็อกมาไว้ฝั่งนี้ก่อน อ่ะ กันตัวฝั่งนี้ โอเค พร้อม คูณสองไปเลย โอ้ wave ที่ยี่สิบแล้วทุกคน เราถึง wave ที่ยี่สิบห้าไหม อุ๊ย Giant ซอมบี้ Giant จัดการตัวข้างหน้าก่อน Giant มันเดินช้าอยู่ ไม่ ไม่ อย่านะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า แปลว่าได้ ถูกต้อง ไม่น่าถึง wave ที่ยี่สิบห้าทุกคน เราต้องซื้อปืนเพิ่ม คือตัว Giant มันค่อนข้างถึก ถึงไหม มีโอกาสถึกอยู่นะ นี่แบบ wave ยี่สิบสองละ ปึ๊บ น้องช่วยตี ช่วยตีอย่างเต็มที่ โอ้ ข้างหน้าไปหมดแล้ว ไม่น่าถึงอ่ะ เราไปซื้ออาวุธเพิ่มดีกว่า เป็นซื้อปืนกล หรือว่าซื้อของสร้างฐานเพิ่มดี เวฟยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อยู่แค่เอื้อม ปึ๊บ ปึ๊บ ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ชอบกับได้อยู่เลย ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ทุกคนเคยได้ยินไหมคำนี้ โอ้โห ตัวอะไรนี่ อันนี้ใช่ไหมที่เขาบอกเวฟยี่สิบห้าแล้วเราจะเจอตัวเนี้ย แต่คิดว่าเราน่าจะผ่านไปได้ ขอเราตีค่อนข้าง ค่อนข้างไม่แรง ตีทีละร้อย โอ้โห มันตีเรา มันตีป้อมเราแบบ ทีละครั้งอะ ไม่ใช่ทีละครั้งสิ เขาเรียกว่าไง อันละครั้งคือป้อมเราหายหมดเลย โอเคครับทุกคนก็ถือว่ารู้แล้วเนาะว่า เวฟที่ยี่สิบห้ามันมีอะไร มันมีไอตัวใหญ่ออกมาเป็นบอส แล้วก็เราน่าต้องอัพฐานอีกเยอะ เพราะดูแล้วสู้ไม่ได้เลย โดนมันตีแบบว่า ชิ้นละครั้งอ่ะ คือแตกหมดเลย น่าต้องอัปเกรดของดีกว่านี้หน่อย ก็ถ้าใครอยากดู part สองก็กดไลค์กดติดตามไว้เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย